ปุพเพนิวาสานุสติญาณนิเทศ แสดงปุพเพนิวาสานุสติญาณ ปัญญาในการกำหนดธรรมทั้งหลาย ที่เป็นไปตามปัจจัย ด้วยอำนาจการแผ่ไป แห่งกรรมที่มีสภาวะต่างๆ และสภาวะเดียว ชื่อว่า ปุพเพนิวาสานุสติญาณ เป็นอย่างไร คือ ภิกษุในธรรมวินัยนี้ เจริญอิทธิบาทที่ประกอบด้วย ฉันทสมาธิปธานสังขาร เจริญอิทธิบาทที่ประกอบด้วยวิริยะสมาธิปธานสังขาร เจริญอิทธิบาทที่ประกอบด้วยจิตตสมาธิปธานสังขาร เจริญอิทธิบาทที่ประกอบด้วย วิมังสาสมาธิปธานสังขาร ภิกษุนั้น ย่อมอบรมข่มจิต ทำให้เป็นจิตอ่อน ควรแก่การงาน ในอิทธิบาทสี่ประการนี้ ครั้นแล้ว ย่อมรู้ชัดอย่างนี้ว่า เมื่อสิ่งนี้มี สิ่งนี้จึงมี เพราะสิ่งนี้เกิดขึ้น สิ่งนี้จึงเกิดขึ้น คือ เพราะอวิชชาเป็นปัจจัย สังขารจึงมี เพราะสังขารเป็นปัจจัย วิญญาณจึงมี เพราะวิญญาณเป็นปัจจัย นามรูปจึงมี เพราะนามรูปเป็นปัจจัย สลายตนะจึงมี เพราะสลายตนะเป็นปัจจัย ผัสสะจึงมี เพราะผัสสะเป็นปัจจัย เวทนาจึงมี เพราะเวทนาเป็นปัจจัย ตัณหาจึงมี เพราะตัณหาเป็นปัจจัย อุปาทานจึงมี เพราะอุปาทานเป็นปัจจัย ภพจึงมี เพราะภพเป็นปัจจัย ชาติจึงมี เพราะชาติเป็นปัจจัย ชรา มรณะ โสกะ ปริเทวะ ทุกข์ โทมนัส และอุปายาสะจึงมี ความเกิดขึ้นแห่งกองทุกข์ทั้งมวลนี้ ย่อมมีด้วยประการฉะนี้ เธอมีจิตอบรมแล้วอย่างนี้ บริสุทธิ์ ผ่องแผ้ว ย่อมน้อมนำจิตไป เพื่อปุพเพนิวาสานุสติญาณ เธอย่อมระลึกชาติก่อนได้หลายชาติ คือ 1ชาติบ้าง 2ชาติบ้าง 3ชาติบ้าง 4ชาติบ้าง 5ชาติบ้าง 10ชาติบ้าง 20ชาติบ้าง 30ชาติบ้าง 40ชาติบ้าง 50ชาติบ้าง 100ชาติบ้าง 1,000ชาติบ้าง แสนชาติบ้าง ตลอดสังวัตกัปเป็นอันมากบ้าง ตลอดวิวัตกัปเป็นอันมากบ้าง ตลอดสังวัตกัปและวิวัตกัปเป็นอันมากบ้างว่า ในภพโน้น เรามีชื่ออย่างนั้น มีตระกูล มีวรรณะ มีอาหาร เสวยสุข ทุกข์ และมีอายุอย่างนั้นอย่างนั้น จุติจากภพนั้น จึงมาเกิดในภพนี้ เธอระลึกชาติก่อนได้หลายชาติ พร้อมทั้งลักษณะทั่วไป และชีวประวัติอย่างนี้ ชื่อว่าญาณ เพราะมีสภาวะรู้ธรรมนั้น ชื่อว่าปัญญา เพราะมีสภาวะรู้ชัด เพราะเหตุนั้น ท่านจึงกล่าวว่า ปัญญาในการกำหนดธรรมทั้งหลายที่เป็นไปตามปัจจัย ด้วยอำนาจการแผ่ไป แห่งกรรมที่มีสภาวะต่างๆและสภาวะเดียว ชื่อว่า ปุพเพนิวาสานุสติญาณ จบ ปุพเพนิวาสานุสติญาณนิเทศ